สำหรับเครื่องซักผ้าพานาโซนิคนะครับสิบสองกิโลครึ่งตัวนี้นะครับอาการขึ้น u สิบสองนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปแก้ไขนะครับ ตัวนี้ปั่นหมาดนะครับมันจะปั่นหมาดไม่ได้นะครับ เอาครับขึ้น u สิบสองนะครับ เดี๋ยวเราไปแก้ไขเลยนะครับ อ่าตรงมุมนี้นะครับเขาจะมีกล่องแบบนี้นะครับนะครับ <coughs> นะครับกล่องเซ็นเซอร์อยู่ข้างในนะครับเราถอดออกมาแล้วก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับ แบบนี้นะครับอ่าตัวนี้มันเสียมันจะขึ้นอยู่สิบสองเลยนะครับทีนี้ <coughs> แล้วก็ตัดต่อตรงได้นะครับเนี่ยครับมีสายสี่เส้นนะครับเนี่ยครับอ่าเราเส้นสีเหลืองนี่เราไม่เอาเอาสามเส้นนี้จ้ำติดกันหมดเลยนะครับเนี่ยครับ อ่าไม่ได้ต่อมาทางนี้นะครับทางทางนี้เอาเอาทิ้งไปเลยนะครับเดี๋ยวเราไปต่อข้างล่างนู่นนะครับที่จะเข้าบอร์ดนะครับ อ่าต่อแบบนี้เลยนะครับเนี่ยครับ อ่าสามเส้นติดกันเลยนะครับเป็นเส้นเดียวกันไปเลยนะครับอ่าส่วนสีเหลืองเราไม่เอาตัดทิ้งไปเลยนะครับเดี๋ยวไปลองปั่นหมาดดูนะครับ นี่ไม่เอาแล้วครับเนี่ยครับตัวนี้เราไม่เอาแล้วครับทิ้งไปเลย เดี๋ยวรอนะครับดูว่าปั่นหมาดได้หรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับไปแล้วนะครับสายพานหย่อนไปนิดนึงนะครับลองไปทำกันดูนะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ